นักบิน เอฟ สามสิบห้า ของกองทัพอากาศสหรัฐใช้เวลา ห้าสิบ นาทีในการประชุมทางโทรศัพท์กลางอากาศกับวิศวกรของบริษัท Lockheed Martin เพื่อพยายามแก้ปัญหาของเครื่องบินขับไล่ของเขา ก่อนที่เขาจะดีดตัวออกและเครื่องบินก็ตกลงสู่พื้นดินใน Alaska เมื่อต้นปีที่ผ่านมาตามรายงานอุบัติเหตุที่เผยแพร่ เหตุการณ์เครื่องบินตกที่ฐานทัพอากาศไอร์แลนด์ในเมืองแฟร์แบงก์สเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมได้รับการบันทึกไว้ในวิดีโอ ซึ่งแสดงเหตุถึงเครื่องบินตกมาตรงๆ แล้วก็ระเบิดเป็นลูกไฟ ส่วนนักบินนั้นก็ดีดตัวมาได้อย่างปลอดภัยโดยได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย แต่เครื่องบินขับไล่มูลค่า สองร้อย ล้านดอลลาร์นั้นถูกทำลายไปจนหมดสิ้น การสอบสวนของกองทัพอากาศระบุว่าสาเหตุของการตกเกิดจากน้ำแข็งในท่อไฮดรอลิกที่ส่วนหัวและล้อลงจอดหลักของ เอฟ สามสิบห้า ซึ่งไม่กางออกอย่างถูกต้อง การรายงานระบุว่าหลังจากเครื่องบินนักบินพยายามดึงล้อลงจอดแต่ไม่สามารถดึงออกได้ทั้งหมด เมื่อลดล้อลงอีกครั้งล้อก็กลับมาอยู่ตรงกึ่งกลาง ล้อนั้นล็อกมุมไปทางซ้ายความพยายามในการซ่อมล้อลงจอดทำให้เครื่องบินขับไล่คิดว่าตัวเองกำลังอยู่บนพื้นดินทำให้เครื่องบินนั้นตกลงไป มันเป็นเรื่องของระบบอัตโนมัติที่มีอยู่ในเครื่องบินด้วย หลังจากการตรวจสอบรายการระบบต่างๆเพื่อพยายามแก้ไขปัญหานักบินก็เข้าร่วมการประชุมทางโทรศัพท์กับวิศวกรจากผู้บริษัทผู้ผลิตเครื่องบิน Lockheed Martin ขณะที่เครื่องบินกำลังบินใกล้ฐานทัพอากาศ มีวิศวกร ห้า คนเข้าร่วมการประชุมครั้งนี้ซึ่งรวมถึงวิศวกรซอฟต์แวร์อาวุโส วิศวกรความปลอดภัยการบินและผู้เชี่ยวชาญด้านระบบล้อลงจอดทั้งหมด สาม คน จากนั้นนักบินก็ได้ลองลงจอดแบบแตะพื้นไปแล้ว สอง ครั้ง เครื่องบินนั้นสามารถลงจอดได้เพียงช่วงสั้นๆ เพื่อพยายามแก้ไขขาตั้งตรงบริเวณจมูกของเครื่องที่ติดขัดให้ตรงตามที่รายงานระบุ แต่ความพยายามเหล่านั้นก็ล้มเหลว ทำให้ล้อหน้าตั้งศูนย์และส่งผลให้ขาลงจอดหลักทั้งด้านซ้ายและขวาแข็งตัว ไม่สามารถยืดออกได้เต็มที่เพื่อพยายามลงจอดในการจอดจริง ณ จุดนั้นเซ็นเซอร์ของ เอฟ สามสิบห้า ระบุว่าเครื่องบินนั้นอยู่บนพื้นดินเรียบร้อยแล้ว และระบบคอมพิวเตอร์ของเครื่องบินก็เปลี่ยนไปเป็นโหมดการทำงานภาคพื้นดินอัตโนมัติตามที่รายงานระบุ ส่งผลให้เครื่องบินขับไล่ควบคุมไม่ได้ เนื่องจากเครื่องบินนั้นบินราวกับว่าตัวเองนั้นจอดอยู่บนพื้นดิน ส่งผลให้นักบินต้องดีดตัวออกจากเครื่อง การตรวจสอบซากเครื่องบินพบว่าของเหลวประมาณหนึ่งในสามของระบบไฮดรอลิกทั้งบริเวณจมูกเครื่องบินและล้อลงจอดหลักด้านขวากลายเป็นน้ำแข็งทั้งที่ไม่ควรจะมีเลย การสืบสวนพบปัญหาน้ำแข็งเกาะคล้ายๆกับเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า อีกเครื่องหนึ่งที่ฐานทัพเดียวกัน ระหว่างเที่ยวบิน เก้า วันหลังจากเหตุเครื่องบินตก แต่เครื่องบินลำนั้นสามารถลงจอดได้โดยไม่มีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้น Lockheed Martin ได้ออกคำแนะนำเกี่ยวกับปัญหาที่เซ็นเซอร์ของ เอฟ สามสิบห้า พบในสภาพอากาศหนาวเย็น ในจดหมายการบำรุงรักษาเมื่อเดือนเมษายน สองพันยี่สิบสี่ ประมาณ เก้า เดือนก่อนเกิดเหตุเครื่องบินตก คำแนะนำดังกล่าวระบุว่าปัญหานี้อาจทำให้เครื่องบินควบคุมเครื่องบินได้ยาก ผู้เข้าร่วมการประชุมทางโทรศัพท์ทั้งหมดนั้นไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ แม้จะมีการพยายามประชุมและ ลองทดสอบวิธีในการที่ลงจอดหลายรอบแล้วแต่ก็ไม่สำเร็จ อันนี้เป็นปัญหาซึ่งต้องแก้ไขต่อไปของ เอฟ สามสิบห้า บริษัท Lockheed Martin กล่าว